สวัสดีค่ะ ช่องจ๊ะจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าก็มาอัปเดต เคลนะคะ rainbow kale ซึ่งจ๊ะจ๋าตัดยอดไป เนี่ยค่ะ พอเขาต้นสูงใช่ไหมคะจ๊ะจ๋าตัดยอดตรงนี้ค่ะ ตัดยอดตรงนี้เขาไปกินเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นรอยตัดอยู่นะคะเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะรอยตัด จ๊ะจ๋าตัดยอดตรงนี้ค่ะเขาไปกินแล้วเขาก็แตกแขนงออกมาใหม่เยอะเลย นะคะสวย พี่วันดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่าคะถ้าเกิดดูอยู่นะคะทำไมไม่เข้ามาเอาต้นเคลนะคะรออยู่นะคะหรือจะให้ไปส่งที่บ้านคะทำไมไม่เข้ามารับคะ ยกให้พี่วันเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนบ้านที่น่ารักในหมู่บ้านของเรา ที่เอาเคลไปวางขายให้ย่าจ๋านะคะ อันนี้ยกให้พี่วันไปแล้วนะคะ ยกให้พี่วันไปแล้วในหมู่บ้านถ้าไม่มารับนะคะถ้าดูคลิปนี้อยู่ ถ้าไม่มารับเดี๋ยวจะเอาไปส่งเย็นนี้นะคะเดี๋ยวจะไปตั้งไว้ที่หน้าบ้านนะคะ กระถางนี้ว่าจะเอาไปเปลี่ยนให้ลูกค้าก็ไม่มาเอา สองกระถางเนี่ยค่ะ แล้วก็ มา ดู scarlet kale ของเจ๊จ๋านะคะ ปลูกมา3 รอบ 4 รอบตั้งแต่เริ่มรู้จักต้นเคลมาค่ะ ตั้งแต่เจ๊จ๋ารู้จักเคลมานะคะ เจ๊จ๋ายังไม่เอาจักรยานหลบนะคะ ตั้งแต่เจ๊จ๋ารู้จักผักคะน้าเคลใบหยิกสวยๆนะคะเจ๊จ๋าก็สั่งเมล็ดพันธุ์มาปลูกเลย scarlet kale นะคะกำลังงามค่ะตอนเนี้ย เขาได้อากาศเย็นด้วยแล้วเจ๊จ๋าเปลี่ยนดินให้เขาใหม่เป็นกระถางใหญ่ขึ้นแล้วเขาก็ต้นโตขึ้นนะคะ เจ๊จ๋าว่าจะสวยๆที่จริงอ่ะเขา พี่เขาจะเอาไปแล้วค่ะแต่ว่าเจ๊จ๋าขอไว้บอกเจ๊จ๋าปลูกยากมากเลย ปลูกยากมากเลยปลูกมาตั้งแต่รู้จักคะน้าเคลใบหยิกทุกสายพันธุ์เจ๊จ๋าเห็นสีม่วงสวยเจ๊จ๋าก็สั่งมาปลูกเลย แต่ก็ ไม่รอดจากนก ไม่รอดจาก นกไม่รอดจากหนอนนกกินใบหมดค่ะ ที่จริงเจ๊จ๋าเพาะกล้าขึ้นมาบางครั้งก็ รอบนึงเกิดมา 2-3 ต้นแต่รอบที่แล้วนะคะได้หลายต้นอยู่ ได้หลายต้นมากแต่ยะจ๋า แต่ทำไมมันไม่รอดก็นกจิกกินใบหมดค่ะเหลือแต่ก้านแล้วเขาก็ไม่มีใบสังเคราะห์แสงไม่มีใบที่จะส่งอาหารไปเลี้ยงเขานะคะเขาก็ไม่โต เขาก็ตายไปเพราะเหลือแต่ก้านนะคะ นี่ค่ะยะจ๋าก็มาอัปเดตให้ดูนะคะสวนผักบ้านยะจ๋าค่ะ เดี๋ยววันหลังยะจ๋าจะอัปเดต scarlet kale ที่ยะจ๋าเพาะให้ดูในวันนี้นะคะเยอะค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวอัปเดตในคลิปนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวพี่วันเขาดูอยู่จะได้รู้ว่าเพาะกล้าไว้ตอนนี้เริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้ว โรงเรือนยะจ๋าก็จะรกๆหน่อยค่ะเพราะว่ายะจ๋าขยับทุกวัน <laughs> ยะจ๋าขยับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวันเลยค่ะอุ้ยต้นเนี้ยไม่น่ารอดมันเป็นอะไร ทำไมเป็นแบบนี้ โอ้ย ทำไมแห้งๆแบบนี้ล่ะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะลองเอาน้ำมาพรมดูว่าเขาทำไมถึงเป็นแบบนี้ รู้สึกยอดแห้งๆ จะรอดไหมคะต้นเนี้ย แต่ต้นอื่นค่ะ โอเค แตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะ สวยงาม อันนี้กระถางยายจ๋าหมดด้วยยายจ๋าก็เลยเอาลงไป3ต้นเลย ต้นเล็กต้นน้อย เผื่อเขาไม่รอดก็จะได้มีต้นสำรอง เผื่อเขารอดจะเอามาบำรุงใหม่ให้เขาต้นใหญ่นะคะ ก็ลองดูนะคะ ก็ได้หลายกระถางอยู่นะคะ แต่จะไม่รู้ว่าจะได้รอดทุกต้นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้อยู่ในโรงเรือนบ้านยายจ๋าอยู่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ต้นนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ แต่ยายจ๋านับเป็น22กระถางนะคะ แต่กระถางหนึ่งมันมี เนี่ยค่ะ มันมี3ต้น อันนี้ก็มี3ต้นนะคะ รอดทุกต้น อันนี้ก็มี1ต้นนะคะ ก็จะมีกระถางหนึ่ง3ต้นอยู่2กระถางนะคะ เนี่ยค่ะ Scarlet Kale เคลใบหยิกสีม่วงนะคะ สวยมากขอบอกยายจ๋า แต่ไม่รู้ว่ายายจ๋าปลูกจะสวยเหมือนเขาหรือเปล่า แต่ยายจ๋าเห็นเขาดูเขาปลูกอยู่ต่างประเทศค่ะ อากาศเขาดี เขาฟูแบบลงดินนะคะ ฟูมาก ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ พี่วันดูอยู่ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สั่งจองมาได้เลยนะคะ คุณพี่วันคะดูด้วยนะคะว่าคลิปนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ Scarlet Kale นะคะ เคลใบหยิกสีม่วงนะคะ สั่งจองมาไว้ค่ะ จะได้ยายจ๋าจะได้ ขุนบำรุงเลี้ยงดูให้ว่าลูกค้า คนไหนสั่งจองมาไว้จะได้ติดป้ายไว้ชื่อไว้ จะได้รู้ไว้นะคะว่าจะมีกี่ต้น เผื่อมีลูกค้าท่านอื่นในหมู่บ้านเข้ามาดูเขาจะได้บอกเขาว่าคนต้นนี้มีคนจองแล้ว มีคนจองแล้วนะคะ ยายจ๋าจะปักชื่อไว้ว่าใครมีใครจอง มีใครจองเสร็จยายจ๋าก็จะติดชื่อไว้ให้ แล้วคนอื่นเข้ามาดูเขาจะได้รู้ว่ามีเจ้าของ ถ้ามันตายยายจ๋าก็จะเลี้ยงดูให้ใหม่ เปลี่ยนต้นใหม่ให้นะคะ เพราะยายจ๋าก็ไม่รับประกันเหมือนกันว่าวันๆน่ะนกมันจะมาจิกไหมหรือว่ายังไง แต่ยายจ๋าจะพยายามเลี้ยงดูให้เขารอดค่ะ ให้เขารอดปลอดภัยนะคะ ยายจ๋าก็ เวลาออกไปข้างนอกยายจ๋าก็พยายามปิดโรงเรือนนะคะ ไม่ให้นกเข้า แต่ตอนนี้ก็เปิดให้เขารับแสงค่ะ รับแสงแดดช่องนี้นะคะ แสงอ่อนๆ แต่ที่จริงเขาก็รับแสงได้ยายจ๋าไม่กล้าเอาออกไปวางตรงชั้นวางค่ะ กลัวนกกินหมด เนี่ยค่ะ ยายจ๋าก็อัปเดตโซนนี้ก็แล้วกันนะคะ อันนี้คือ หอมแบ่งที่ยายจ๋า ตัดไปกินแล้วยายจ๋าก็ตัดในสวนของยายจ๋านี่แหละค่ะ กินแล้วยายจ๋าไม่กินตรงหัวเขานะคะยายจ๋าตัดตรงคอต้นหัวหอมนะคะ เอาใบโซนใบเขาไปกินนะ แล้วยายจ๋าก็เอามาปักชำใหม่เลย ตัดรากออกค่ะเพราะรากเขายาวย่าจ๋าก็จะตัดรากออก ตัดรากเล็มๆรากออกแล้วก็เอามาจิ้มในถุงดำเนี่ยค่ะ เขาก็แตกยอดขึ้นมานะคะ ก็งามดีค่ะแล้วเราก็มาบำรุงต่อนะคะเพราะว่าดิน ในตรงเนี้ยก็คงธาตุอาหารไม่ค่อยเยอะอันนี้ก็คือเป็ปเปอร์มินต์นะคะย่าจ๋าชำไว้ภูมิใจมากเลยย่าจ๋าชอบมากเลยเป็ปเปอร์มินต์ มีประโยชน์ค่ะท้องอืดท้องเฟ้อรู้สึกจุกเสียดเนี่ยค่ะ กลิ่นหอมเขาแบบว่าเวลาเราเอาไปชงชากิน อุ่นๆร้อนๆหน้าหนาวเนี่ยนะคะ เด็ดใบเขาค่ะไปแช่ในไปล้างดีๆแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำในแก้วแล้วก็เทน้ำร้อนใส่แล้วทิ้งไว้นะคะแล้วก็พออุ่นๆแล้วเราก็มาจิบนะคะหอมสดชื่นค่ะตอนนี้ย่าจ๋าชำได้5กระถางเอ้ย4กระถุง4กระถุง4ถุงนะคะแล้วก็อีก2กระถางเนี่ยค่ะที่ว่าย่าจ๋าอัปเดตบ่อยๆนะคะ ย่าจ๋าเด็ดยอดไป1รอบ เขาก็แตกออกมานะคะแตกออกมาเหมือนกะเพราค่ะย่าจ๋าจะเลี้ยงให้เหมือนกะเพราเหมือนโหระพาย่าจ๋าจะเด็ดยอดเขาออกแล้วก็เอาไปทำ infuse ไปทำคอมบูชา F2 นะคะ คอมบูชา F2 ใช้ใบเปปเปอร์มินต์นะคะย่าจ๋าก็จะให้เขาแตกมาใหม่แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า เขาจะ อยากได้สารอาหารเพิ่มแล้วล่ะค่ะเพราะว่าธาตุอาหารหมด ย่าจ๋าก็ นี่นะคะเดี๋ยว ก็ดูนะคะภูมิใจมากเลยเปปเปอร์มินต์ย่าจ๋าชอบ ค่ะเดี๋ยวมาดูหน้าโซนหน้าบ้านย่าจ๋านะคะ โซนหน้าบ้านย่าจ๋าตรงล้อยางนะคะไหนๆอัปเดตแล้วก็อัปเดตเลยวันเนี้ย นี่ค่ะย่าจ๋าก็ปลูกหมดแล้วล้อยางทุกล้อนะคะ ที่เตรียมดินวันนั้นนะคะ ล้อนี้ที่มีหอยเจดีนะคะ2ล้อเนี่ยที่มีหอยเจดีย่าจ๋าก็โกยดินมาตากหน้าบ้านหมดเลย อีก4ล้อนี้ย่าจ๋าก็ปลูกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกทุกอย่างปลูก green cos อันนี้ green cos green cos green cos แล้วก็ red green oak นะคะ อันนี้เป็นฟินเล่ค่ะ ฟินเล่กับน่าจะเป็นผักกาดหอมอิตาลีนะคะ2ต้นนี้3ต้นนี้4 5ต้นนี้ค่ะปนมา รวมๆกันนะคะก็ไม่เป็นไรรวมอยู่ด้วยกันได้อันนั้นก็ green cos ค่ะ โซนนี้ย่าจ๋าก็กำลังปรับพื้นที่นะคะส่วนไม้พวกนี้ที่ย่าจ๋าปักไว้คือย่าจ๋าไม่ค่อยไว้ใจนะคะวันไหนที่แดดแรงย่าจ๋าไม่อยู่บ้านย่าจ๋าออกไปซื้อของข้างนอกนานอย่างเงี้ยค่ะย่าจ๋าก็เอาสแลน มากางเลยค่ะ กางจากฝั่งนี้เลยต้นกระถินนี่อ้อมมานี่เลย บังแดดให้เขาเพราะว่าแต่ที่จริงเขาอยู่แดดได้ค่ะแต่ย่าจ๋าไม่มั่นใจเนาะเพราะเราไม่ได้อยู่บ้าน ก็เลยกะว่า เราทำไว้ดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อนถ้ามัน เหี่ยวมา เราจะเอาไม่ทันนะคะ เสียดายของค่ะค่ะอัปเดตแล้วยางหน้าบ้านนะคะ สวนปลูกผักบ้านย่าจ๋าค่ะ ก็ดูมุมกว้างๆก่อนนะคะว่าเนี่ยค่ะจะเป็นแบบเนี้ยส่วนเถาที่เลื้อยๆอยู่ตรงนู้นก็คือเป็นเถาบอระเพ็ดนะคะ เถาบอระเพ็ดเดี๋ยวย่าจ๋าก็ทยอยเอามาจะทำยาสระผม แล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็นข่านะคะข่ากับอ้อย ยายจ๋าก็ลงไว้ก็ยังไม่ได้ตกแต่งสวนอะไรนะคะก็คือตอนนี้ก็คือจะรกๆอยู่ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะยายจ๋าแบบ ยายจ๋าชอบให้มันเป็นธรรมชาติแบบนี้ค่ะมันเหมือนม่านพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด <laughs> มันเหมือนผ้าม่าน มันเหมือนผ้าม่านบางตาสวนบ้านยายจ๋าแต่ว่าถ้าเกิดยายจ๋าเอาออกนะคะ ยายจ๋าลงทุนปลูกไปแล้วให้เขาเลื้อยแล้วยายจ๋าจะไม่ลงทุนตัดทิ้งโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะยายจ๋าขอใช้ประโยชน์ก่อนแล้วก็จะทยอยตัดใช้ไปทีละหน่อยทีละหน่อยจนเขาเบาบางแล้วก็จะทำที่ให้เขาเลื้อยเป็นโซนนี้ค่ะ ทำเสาขึ้นมาเดี๋ยวยายจ๋าจะจัดการเลยค่ะ รอปู่ก็บอกปู่ปู่ก็ไม่ทันใจยายจ๋า เชื่องช้าทำงานไม่ทันใจเวลาบอกก็ชอบ เดี๋ยวแป๊บนึงอย่างงุ้นอย่างนี้ยายจ๋าแบบ ถ้ายายจ๋าเสร็จงานนะยายจ๋าทำเองหมดเลย ถ้ายายจ๋าไม่งานอย่างตอนนี้วันนี้จะไปขอไปเตรียมแปลงให้เสร็จเย็นนี้จะได้ไปลงค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะมาเคลียร์ โซนตรงนู้นค่ะเดี๋ยวมาดูสวนยายจ๋าโซนช่วงปรับปรุงใหม่นะคะยายจ๋าจะแบบ ทำเต็มพื้นที่ให้ดูดีขึ้นมา ยายจ๋าขอเวลาก่อนค่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยอัปเดตสวนใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้งานเยอะถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนที่ยายจ๋ายังเข้าไม่ได้ไปแวะ ยังไม่ได้เข้าไปแวะชมบ้านของเพื่อนๆนะคะก็รอนิดนึงนะคะเพราะว่ายายจ๋าช่วงนี้เร่งกล้าผักกำลังโตเยอะค่ะ เดี๋ยวจะหมดหนาวซะก่อนยายจ๋าต้องเคลียร์พื้นที่เคลียร์สวนคือแต่ละวันยายจ๋างานหลายอย่างมากบางทียายจ๋าก็ กลับมากินข้าวแล้วก็พักแป๊บนึงแล้วก็ทำต่อนะคะ ยันมืดยันค่ำทุกวันแล้วค่ะตอนนี้แต่ยายจ๋าไม่เหนื่อยนะคะคือแบบว่ามันมีความสุขที่ได้ทำพอเหนื่อยเราก็พักใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้กดดันเรา แต่ด้วยใจของยายจ๋าคือเร่งอยากทำให้มันเสร็จ มันจะได้สมบูรณ์แบบ แต่มันก็เป็นไม่ได้ดั่งใจทุกครั้งหรอกค่ะแต่ว่าความคิดของเรานะ ไปหมดทุกอย่างแล้วแต่การกระทำของเรายังตามหลังอยู่ความคิดมันวิ่งไปแล้วค่ะวิ่งไปเลย แซงหน้าไปเลยแต่การกระทำของเรายังต้มเตี้ยมเป็นเต่าอยู่เลยนะคะเพราะว่าทำแบบ slow life ยายจ๋าไม่ชอบทำอะไรรีบมากๆนะคะเพราะว่ามัน เหนื่อยทำให้เหนื่อยแล้วเราจะท้อนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะโซนหน้าบ้านยายจ๋าก็จะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครแวะผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาชมสวนบ้านยายจ๋าพาปลูกได้นะคะหมู่บ้านนันทวัน5ค่ะ หนองจอกนะคะ คูขวาหนองจอกนะคะแวะเข้ามาได้ค่ะ แวะเข้ามาชมผักในสวนของบ้านยายจ๋าได้นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ติดตามรับชมอยู่ติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกอยู่นะคะก็เข้ามาชมได้นะคะเพื่อนๆที่ทำงานที่บริษัทเก่าของปู่ที่ FCC หรือเพื่อนที่อยู่โซนี่นะคะก็เข้ามาแวะชมสวนบ้านยายจ๋าพาปลูกได้นะคะช่วงนี้ผักจะเต็มพื้นที่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาคิดว่าอยากจะได้ผักต้องทักมาก่อนนะคะเพราะว่า มันไม่ได้มีตลอดนะคะมันจะมีเป็นช่วงนะคะ ท่านเดี๋ยวนะคะก็แวะมาที่สกาเลตเคลค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จ๋าก็ขอบคุณมากค่ะอัปเดตสวนหน้าบ้านอัปเดต ต้นเคล ให้พี่วันดูนะคะ Scarlet Kale เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะ Scarlet Kale ยายจ๋าจักรยานจอดขวางนะคะยายจ๋ายังไม่ได้เอาหลบ Scarlet Kale จะเป็นแบบนี้ค่ะสีม่วงสวยนะคะสวยมากด้วยเขาบอก ถ้าลูกค้าท่านไหนก็จองผ่านพี่วันมาได้เลยนะคะ ฝากถึงพี่วันด้วยนะคะดูคลิปนี้ด้วยนะคะมารับต้นเคลด่วนเลยนะคะเย็นนี้ถ้าไม่มารับจะเอาไปส่งไว้ที่หน้าบ้านนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เผื่อมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ชอบก็ช่วยกดไลค์ ก็ ถ้าเกิดใครอยากทำตามยายจ๋าพาปลูกก็ทำตามได้นะคะการปลูกผัก ในล้อยางในแปลงผักยกสูงวางหน้าบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็แอบแอบหน่อยแต่ซอยยายจ๋าเขาดีอย่างค่ะซอยยายจ๋าเขา จะไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รถเขาเยอะก็จริงค่ะแต่ว่าอยู่กันแบบพี่น้องนะคะ ก็ไม่เบียดเบียนอะไรซึ่งกันและกันแบบอยู่กันแบบดีค่ะแฮปปี้มีความสุขอยู่ซอยนี้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยายจ๋าจนจบนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นประโยชน์ก็ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ทำตามนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ